เพจดังแฉอสม.อดีตกำนันสวมรอยเซ็นรับผลประโยชน์เกือบ 600,000 ทั้งที่ไม่ใช่ญาติซ้ำละเลยไม่ดูแลปล่อยให้อยู่อย่างอนาถาข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part 6กันค่ะซึ่งเขาได้โพสต์เรื่องราวร้องเรียนหลังมีหญิงคนหนึ่งส่งเรื่องเข้ามานะคะโดยบอกว่ากำนันและอสม.ผู้รับผลประโยชน์จากชายคนหนึ่งแต่กลับปล่อยปละละเลยให้อยู่แบบอนาถาแถมญาติก็ไม่รู้เรื่องอีกด้วยค่ะผู้ร้องเรียนเล่านะคะว่ามีชายคนหนึ่งทำงานอยู่โรงพยาบาลอ่างทองเป็นอสม.ทำงานมาหลายปีแล้วอสม.ก็ได้เงินเดือนเดือนละ500 บาทเป็นเงินสมทบฌาปนกิจอสม.แล้วก็มีข้อตกลงว่าถ้าผู้ชายคนนี้เป็นอะไรไปผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินเกือบ 600,000 บาทแต่ต้องเป็นญาติพี่น้องเท่านั้นซึ่งทางเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนื่องจากว่าผู้ชายคนนี้ไม่เคยพูดอะไรให้ฟังแล้วญาติพี่น้องก็ไม่ได้อยู่กับเขาด้วยที่สำคัญผู้รับผลประโยชน์ต้องดูแลเขามีที่อยู่ที่กินให้แต่มันไม่ใช่ก็เลยมีอสม.คนหนึ่งกับอดีตกำนันเขามาเซ็นเป็นผู้รับผลประโยชน์ทั้งที่ไม่ใช่ญาติมีทั้งพยานเซ็นร่วมกันทำงานอสม.ทั้งนั้นพอได้สมดังใจก็ปล่อยปละละเลยปล่อยให้นอนตามวัดบ้างตามข้างทางบ้างมีอยู่วันหนึ่งผู้ชายคนนี้เกิดอุบัติเหตุเกือบตายแต่ทั้งคู่กลับไม่สนใจที่จะพาไปโรงพยาบาลหรือเรียกรถพยาบาลจนคนแถวนั้นต้องช่วยกันพาไปโรงพยาบาลเองแล้วทางโรงพยาบาลก็ถามหาญาติเพื่อเป็นเจ้าของไข้แต่ทั้งสองคนกลับไม่สนใจกระทั่งโรงพยาบาลให้กลับบ้านพอดีมีป้าคนหนึ่งมาเจอและเห็นความผิดปกติเนื่องจากร่างกายผอมดำขาเหมือนจะผิดปกติเดินไม่ค่อยได้และแผลก็เต็มตัวตอนนั้นป้าคนดังกล่าวก็เลยโทรตามญาติให้มาดูก่อนที่ป้าคนดังกล่าวจะเล่าให้ญาติฟังและก็ให้เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์เป็นญาติพี่น้องแทนแล้วก็เอาไปดูแลพอพวกเราไปคุยกับอสม.และอดีตกำนันแต่กลับไม่ยอมเซ็นเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์แถมยังเรียกเงินอีก 150,000 บาทเป็นค่าเซ็นทำเอาญาติถึงกับงงญาติเลยต่อรองให้เหลือน้อยหน่อยทั้งคู่กลับบอกว่าเหลือ 50,000 แล้วกันทางเราไม่มีเงินและได้นัดกันใหม่เพื่อที่จะหาเงินแต่พอถึงเวลานั้นจริงๆทางเราก็ไม่มีให้เขาอสม.กับอดีตกำนันกลับบอกว่าจะไปแจ้งความเชื่อว่าน่าจะหาทางเบี้ยวตอนนี้ได้ยื่นเรื่องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วแต่เรื่องยังเงียบอยู่และตอนนี้ผู้ชายคนนี้ก็อยู่ในความดูแลของญาติแล้วโดยพบว่าได้กลายเป็นผู้ป่วยสติไม่ค่อยดีของโรงพยาบาลศรีธัญญาทางเราต้องการให้ช่วยให้อสม.กับอดีตกำนันยอมเซ็นเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์แต่ยังไงก็ไม่ยอมจะเอาแต่เงินอย่างเดียวเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ